สวัสดีครับ ตอนนี้ให้ชมพระสมเด็จวัดระฆังครับ พิมพ์พระประธานหรือว่าพิมพ์ใหญ่ฮะ นี่ครับท่านดูฮะพิมพ์ทรงท่านฮะ นี่ฮะ จากส้นซุ้มจากตรงนี้เลยเนี่ยฮะจะเริ่มโยเข้ามาในข้างในองค์พระเนี่ยฮะ ส่วนด้านซ้ายของท่านเนี่ย จะมาติด ชิดขอบ ครับเนี่ยฮะท่านชมฮะเส้นซุ้มท่านนะเส้นซุ้ม จะหดตัว ฮะเส้นซุ้มจะหดตัวแล้วก็ย่อยเนี่ยฮะแยกตัวเนี่ยแยะเนี่ยฮะแยกแยกแยะเนี่ยฮะจะหดตัวครับ ฐานชั้นล่างฮะ จะเป็นฐานตันนะจะตรงมีร่องตรงกลางนิดหน่อย ด้านนี้ฮะ จะตัดตรงส่วนด้านนี้จะเฉียง ฐานชั้นสองจะเป็นฐานสิงห์ฮะฐานสิงห์อันนี้สวยงามมากครับฐานสิงห์นี่ฮะ จากตรงนี้นะฮะจากนี้จะขึ้นมาเลยนะฮะเป็นสันขึ้นมาเลยครับเนี่ยฮะ ฐานสิงห์สวยงามครับและฐานชั้นบนเนี่ยฮะด้านนี้จะสูงกว่าด้านนี้ชัดเจนนะและเข่า ด้านนี้จะสูงกว่าด้านนี้ นี่ฮะเหมือนกับจะมีปลายเท้านี่ฮะ จากตรงนี้ก็จะตรงกับเข่านี่พอดี ลักษณะพิมพ์ทรงครับเนี่ยฮะ ซอกแขนด้านนี้ จะลึกและสูงกว่าด้านนี้ครับ ครับการทิ้งแขนสวยงามครับนี่ฮะ ท่านดูในภาพรวมก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูขยายอีกทีหนึ่งนี่ฮะร่องรอยของความยุบตัวหดตัวของท่านเนี่ยฮะ นี่ฮะท่านดูครับ มาดูขยายดูด้านข้างก่อน นี่ฮะด้านข้างท่าน นี่ฮะ จะมีรอยหดตัวรอยยุบตัวแยกตัวมีมวลสารเนี่ยฮะที่ติดอยู่เนี่ย โอเคครับองค์นี้เนี่ยฮะแห้งเก่าฮะ เนื้อหามวลสารท่านดูฮะเนี่ยฮะ นี่ครับ ด้านนี้ดูครับนี่ฮะ นี่ฮะ ครับเอามาดูด้านหลังบ้าง ด้านหลังจะมีรอยเหนอะตัวรอยจ้ำฮะ ลักษณะด้านหลังเหมือนจะเป็นรอยกระดานเนี่ยนี่ฮะมีคลื่นเนี่ยแล้วคลื่นเนี่ยจะชัดเจน เดี๋ยวให้ดูไอ้นั่นอีกทีฮะ นี่นะครับ จะมีรอยจ้ำๆเนี่ยฮะเต็มองค์ รอยจ้ำๆเนี่ยฮะและรอยเนื้อเน่าอะไรต่างๆเนี่ยจะมีอยู่ เนี่ย เป็นก้อนมวลสารเนี่ยฮะ ที่มีอยู่ในองค์พระครับเนี่ยฮะ ตรงนี้จะเป็นรอยกระเทาะหน่อยเนี่ยฮะเนี่ยฮะ นี่รอยกระเทาะเนี่ยฮะ เหมือนชามกังไสแตกเลยครับเนี่ยดูตรงนี้เนี่ยเห็นไหม นี่ด้านบนท่านฮะนี่ฮะด้านบนท่าน ฮะอันนี้ด้านล่างท่านฮะเนี่ยฮะ นี่ฮะตรงนี้ฮะ การหดตัวยุบตัวของท่านเนี่ย จะเห็นชัดเจนครับอ้าว ครับเอามาดูขยายกันหน่อย ครับ ท่านชมฮะ นี่ครับ รอยหดตัวยุบตัวครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่เม็ดแดงนี่ครับเห็นชัดเจนเลยเม็ดแดงครับ นี่เม็ดสีขาวฮะ เนี่ยพระพักตร์ท่านจะเป็นแบบผลมะตูมฮะ กลมผลมะตูม เกศชนซุ้มนะฮะนี่ฮะจะมีมวลกลุ่มมวลสารต่างๆเนี่ย นี่รอยลานเนี่ยรอยแยกตัวของเนื้อพระท่านฮะ เส้นซุ้มนี่จะมีรอยหดตัวเนี่ยหดตัวยุบตัวนี่ครับ เนี่ยมวลสารเนี่ยมวลสารที่มีอยู่นี่จะเห็นชัดครับนี่ฮะ นี่ท่านชมฮะเนี่ยเนื้อออกเป็นไตๆเลยเนี่ยฮะ เนื้อออกมาเป็นไตๆฮะ เนี่ยฮะ แห้งจัดครับเนี่ยฮะ ดูเนื้อหาเนี่ย ครับเนี่ยมีรอยกร่อนเนี่ยสึกกร่อนเนี่ยมวลสารเนี่ยเม็ดพุทธคุณผงพุทธคุณเนี่ยครับ นี่ครับ ท่านชมฮะนี่ฮะ นี่ครับมวลสารท่านเนี่ยยังเต็มเลยนะฮะ เป็นพระที่เนื้อหาจัดจัดมากครับเนี่ยยังมีรอยจ้ำ และจะมีรอยเนื้อเน่านะฮะ นี่ฮะรอยเนี้ยรอยลานรอยเนี่ย นี่ครับเม็ดแดงครับเม็ดแดงนี่เม็ดขาวครับ แล้วก็จะมีเม็ดดำ เรียกผงฐานจะมีอยู่ฮะ นี่ครับที่หน้าอกท่านเนี่ยเอาเดี๋ยวดูเส้นซุ้มท่านบ้างฮะเนี่ยเส้นซุ้มท่านฮะ ดูเส้นซุ้มท่านเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ ม้วนตัวหดตัวเลยครับเนี่ยฮะชัดเจนนะ เนี่ยฮะ เนี่ย เก่าถึงยุคฮะพระถึงจะมีลักษณะม้วนตัวอย่างนี้ดูซอกแขนท่านเนี่ย นี่ก็ยังมีการม้วนตัวนะฮะ ซอกแขนท่านลึกมากครับเนี่ยฮะนี่ลึกมากลึกจัดนะฮะ รอยลานรอยเนี่ย ท่านชมครับ เนี่ยฮะ ดูแล้วโอเคครับซึ้งมากครับ เอามาดูด้านหลังบ้างครับผม เนี่ยฮะด้านหลังจะเห็นชัดครับ เนี่ยฮะ เนื้อหามวลสารท่านฮะ ครับนี่ฮะ ลักษณะเป็นจ้ำๆนะฮะ เนื้อออกเป็นไตๆเลยครับเนี่ย นี่เป็นรอยจ้ำเนี่ย ลักษณะรอยเนื้อเน่าเนี่ยรอยปริแยกแตก ของเนื้อพระท่านนี่ผงพุทธคุณครับเนี่ย ตามซอกต่างๆที่รอยแยกเนี่ยจะมีแคนไซต์ที่เกิดจากบุญเปลือกหอยเนี่ย ขึ้นมาแทรกนะฮะท่านสังเกตฮะถ้าจะแทรกก็นะฮะ นี่ท่านดูฮะ ครับนี่ฮะ เนี่ยลักษณะหลังนี่จะเป็นหลังแบบหลังกระดาน นี่ฮะจะมีร่องรอยเขาเนี่ย นี่ฮะ รอยชัดเจนเนี่ย รอยขีดมาตรงนี้เนี่ยฮะเนี่ยฮะ นี่ฮะนี่คือมวลสาร นี่ฮะมวลสาร ที่มีอยู่ในองค์ท่านนะเนี่ยฮะนี่ครับ ครับเนี่ยฮะท่านชมฮะ นี่ฮะตรงนี้เนี่ยฮะ นี่ครับรอยเน่ารอยเนื้อเน่ารอยเนื้อ เป็นจ้ำๆได้นี่รอยกระเทาะตรงนี้มันกระเทาะซะหน่อย เป็นกังใสแตกเลยฮะเหมือนชามกังใสแตก แห้งแกร่งครับตรงนี้เนี่ยท่านดู นี่ฮะ มีรอยปริรอยแยกตัวครับ ฮะ เอาดูข้างมั้งครับข้างเนี่ย นี่ฮะ ดูด้านหน้าอีกรอบครับผม นี่ฮะท่านชม คอยชมกันครับ โอเคครับท่านผู้ ชมทุกท่านครับคลิปอันนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับผม ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงครับวันนี้วันหวยออกขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภครับสวัสดีครับ